ดูบ้านหลังแรกของ อินจัน แฝดสยามก้องโลก สู่การรวมตัวทายาททั้งคู่ครั้งแรก อินจันถือกำเนิดในครอบครัวชาวประมงที่อำเภอแม่กลองในวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2354 ทั้งสองมีท่อนเอ็นยาวประมาณ 4-5 นิ้วเชื่อมร่างกายของแต่ละฝ่ายไว้ตั้งแต่เกิดจนตาย เมื่ออายุเกือบ 18 ปี นายโรเบิร์ต ฮันเตอร์ กับกัปตันเอเบิล คอฟฟินได้โอกาสพาอินจันเดินทางออกจากสยามเพื่อไปแสดงตัวในยุโรปและสหรัฐอเมริกา โดยใช้ชื่อว่า แฝดสยาม อินจันมิได้เพียงแค่ปรากฏตัวให้คนดูเท่านั้น แต่ได้พัฒนาความสามารถและเรียนรู้กลเม็ดต่างๆ ในการแสดงที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกทึ่งและประทับใจ จนเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่ว เมื่ออายุประมาณ 22 ปี ทั้งสองได้พบกับพี่น้องสองสาวชาวอเมริกัน ซึ่งต่อมาอีก 4 ปีได้กลายมาเป็นคู่สมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อีกนะมีทายาท 11 คน ส่วนจันมี 10 คน ทั้งคู่เสียชีวิตในปี 2417 โดยจันเป็นฝ่ายเสียชีวิตก่อน มรณกรรมของอินจันไม่เพียงแต่นำความโศกเศร้ามาสู่ครอบครัวเท่านั้น แต่ชาวโลกด้วยข่าวการเสียชีวิตของแฝดสยามปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ของสหรัฐอเมริกา ติดต่อกันเกือบทุกวันนานถึง 6 เดือน เรื่องเล่าเกี่ยวกับอินจัน เรื่องเล่าบางเรื่องเป็นข้อมูลที่น่าจะมีต้นกำเนิดมาจากโรงน้ำแข็ง เป็นต้นว่าอินจันเดินทางไปทั่วโลก เรื่องนี้เป็นจริงเฉพาะในกรณีที่คำว่าทั่วโลกหมายความถึงสหรัฐอเมริกาและยุโรปเท่านั้น ทั้งสองไม่เคยเดินทางมายังเอเชียหรือไปแอฟริกา หรือเรื่องที่ว่าตระเวนแสดงกับคณะละครสัตว์ทั่วสหรัฐและยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคณะของนายพี ที บาร์นัม เรื่องนี้ไม่ถูกต้องนัก เพราะตามประวัติแล้วในช่วงแรกทั้งสองไม่ได้ไปร่วมแสดงในคณะละครสัตว์ แต่เป็นการเร่ปรากฏตัวแสดง อินจันไปร่วมงานกับนายบาร์นัมเพียงสองครั้งเท่านั้น โดยที่ครั้งแรกเป็นการปรากฏตัวในช่วงเวลา 6 สัปดาห์ที่พิพิธภัณฑ์ของนายบาร์นัม ขณะที่ทั้งสองมีอายุ 49 ปี ส่วนครั้งที่สองเป็นการไปปรากฏตัวในยุโรปตามที่ได้ตกลงกับนายบาร์นัมไว้ ทั้งคู่เคยร่วมเวทีกับคณะละครสัตว์จริงๆ เพียงครั้งเดียวเท่านั้น คือที่ประเทศเยอรมนี และไปในลักษณะการปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญพิเศษ ไม่ใช่การแสดงในคณะละครสัตว์อย่างที่เข้าใจกัน อินจันได้อำลาเวทีการแสดงหลังจากที่เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง และไปอาศัยอยู่ที่เมืองนอร์ทวิลล์ สบโร ตามด้วยเมืองแทรอปฮิลก่อนย้ายไปปักหลักถาวรอยู่ที่เมืองเมาท์แอรี ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ทางตอนเหนือของมลรัฐนอร์ทแคโรไลนา ใกล้กับมลรัฐเวอร์จิเนีย สถิติประชากรในปี 2553 บอกว่ามีพลเมืองประมาณหมื่นกว่าคน เมืองนี้มีชื่อเสียงในฐานะที่มีเหมืองหินแกรนิตแบบใกล้ผิวดิน ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ว่ากันว่ามีหินแกรนิตให้ขุดต่อไปได้อีกประมาณ 500 ปีจึงจะหมด นอกไปจากหินแกรนิตและอินจันแล้ว บุคคลที่ทำให้เมืองนี้มีชื่อเสียงไม่แพ้กันคือนักแสดงโทรทัศน์ชื่อแอนดี้ กริฟฟิธ คนไทยส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ คงไม่ค่อยรู้จักนักแสดงคนนี้ เขาเคยแสดงเป็นตัวเอกในหนังโทรทัศน์ชื่อ The Andy Griffith Show เชื่อกันว่าเมืองเมาท์แอร์เป็นแรงบันดาลใจของชุมชนที่เรียกว่าเมแบรีในหนังโทรทัศน์เรื่องนี้ ทุกๆ ปีในวันเสาร์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม นับตั้งแต่ปี 2533 เป็นต้นมาทายาทของอินจันจะจัดงานชุมนุมทายาทที่เมืองเมาท์แอรีประมาณกันว่าขณะนี้จำนวนทายาททั้งหมดมีประมาณ1,000กว่าคน ในสาขาอาชีพต่างๆ ตั้งแต่ลูกจ้างทั่วไปครูทหารนักธุรกิจวิศวกรทนายความพยาบาลและแพทย์ประมาณ 10% ในจำนวนทายาททั้งหมดนี้อาศัยอยู่ที่เมืองเมาท์แอรี ก่อนหน้าปี 2533 ทายาทแต่ละฝ่ายจัดงานสังสรรค์แยกกันต่างหาก แต่เมื่อคณะผู้ผลิตภาพยนตร์สารคดีจากบริษัทกันตนาติดต่อขอไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับอินจันในปีดังกล่าวจึงมีการออกข่าวเชื้อเชิญให้ทายาททั้งสองฝ่ายมาชุมนุมสังสรรค์ร่วมกันเป็นครั้งแรก และถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมา พินัยกรรมของแฝดสยาม พินัยกรรมของอินมีสามหน้าส่วนของจันมีเพียงหน้าเดียวแต่ทั้งสองฉบับแสดงให้เห็นถึงความรักใคร่ อาทรและความผูกพันที่ทั้งสองมีต่อครอบครัวอย่างเห็นได้ชัด บ้านหลังแรกของอินจัน บ้านหลังแรกของอินจันที่เมืองแทรอปอฮิล ซึ่งใช้เวลาขับรถจากเมืองเมาท์แอร์ไปไม่เกิน 45 นาทีก็ถึงบ้านหลังนี้สร้างขึ้นบนที่ดิน 150 ไร่ ข้อมูลบางแหล่งบอกว่า 110 ไร่ ที่อินจันซื้อรวมกันโดยจ่ายค่าที่ดินด้วยถุงบรรจุเหรียญเงินมูลค่า 300 เหรียญสหรัฐ พอซื้อแล้วเพื่อนบ้านก็สมัครใจช่วยกันปลูกเรือนให้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นพร้อมระเบียงกว้างล้อมชั้นล่างของตัวบ้านไว้สามด้านมีทั้งหมดสี่ห้องชั้นละสองห้องโดยมีปล่องไฟขนาดยักษ์กว้าง 5 ฟุตทำหน้าที่ระบายควันไฟจากเตาผิงที่มีประจำห้องทุกห้อง หน้าต่างในห้องแต่ละห้องมีขนาดใหญ่จากพื้นจรดเพดาน เพราะทั้งสองชอบแสงแดด บันไดที่ทอดจากชั้นล่างสู่ชั้นบนมีความกว้างกว่าบันไดปกติ เพื่อให้ทั้งสองขึ้นลงสะดวกส่วนครัวนั้นสร้างแยกออกจากตัวบ้านและมีเตาผิงขนาดใหญ่ที่สุดในละแวกนั้น นอกจากนี้ยังมีคอกม้าและอาคารหลังใหญ่ซึ่งใช้เป็นเรือนทาสและที่เก็บของ เมื่ออินจันสร้างบ้านหลังนี้เสร็จ ก็ส่งนายชาลแฮร์ริส ผู้จัดการและเพื่อนของอินจันกองบรรณาธิการ ไปนิวยอร์กเพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ เช่นพรมเชิงเทียนภาพแขวนห้องเครื่องเงินและอื่นๆ มาแต่งบ้านเสียค่าใช้จ่ายไป 467 เหรียญสหรัฐ ส่วนเตียงเก้าอี้กว้างสองเท่าสำหรับนั่งคู่กันและโต๊ะนั้นอินจันซื้อหรือสั่งทำจากชุมชนของตนหรือบริเวณใกล้เคียงในราวเดือนมิถุนายนของปี 2383 ทั้งสองได้ย้ายเข้าบ้านหลังนี้ในฐานะชาวอเมริกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย บ้านหลังแรกของอินจันในเมืองแทรอปอฮิล ถ่ายเมื่อกรกฎาคมปี 2554 ภาพจากศิลปวัฒนธรรม พฤศจิกายน 2554 หลังจากที่ผมเห็นบ้านหลังนี้แล้ว จึงเข้าใจว่าในเวลานั้นอินจันคงอยากใช้ชีวิตที่เงียบเชียบและพ้นจากสายตาของผู้คนให้มากที่สุดจริงๆ เพราะตัวบ้านซุกอยู่ที่ปลายทางเล็กๆ ที่ห่างจากถนนใหญ่มากพอสมควร หากไม่สังเกตก็คงมองไม่เห็น ยิ่งกว่านั้นในละแวกใกล้เคียงยังแทบไม่มีบ้านเรือนตั้งอยู่เท่าใดนัก สถิติจำนวนประชากรในปี 2543 บอกว่าเมืองแทรอปอฮิลมีประชากรประมาณ 1,900 คนเท่านั้น จริงอยู่ที่ว่าในอดีตอาจเป็นชุมชนที่หนาแน่นกว่านี้ แต่คงเป็นไปได้น้อยมาก ถ้าให้เดาก็ต้องบอกว่าคงไม่หนาแน่นไปกว่าในปัจจุบันนี้ บ้านหลังนี้เพิ่งเปลี่ยนมือจากเจ้าของเดิม หลังจากที่ติดประกาศขายมานานในราคาตั้งต้นที่ 650,000 เหรียญสหรัฐพร้อมที่ดินประมาณ 67.5 ไร่ ปรากฏว่าประกาศขายอยู่นานก็ไม่มีผู้สนใจ ทายาทบางคนคิดจะซื้อเก็บไว้แต่เปลี่ยนใจเมื่อเห็นสภาพบ้านที่ค่อนข้างทรุดโทรม วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เป็นเหตุให้เจ้าของจำเป็นต้องตัดใจขายไปในราคา 150,000 เหรียญสหรัฐพร้อมที่ดินประมาณ 55 ไร่ ซึ่งนับว่าถูกมาก ทราบมาว่าเจ้าของบ้านปล่อยให้คนเช่า ผมลองไปเคาะประตูบ้านแล้วปรากฏว่าไม่มีใครมาเปิดรับ ที่ฝั่งตรงข้ามเยื้องกับปากทางเข้าบ้านหลังนี้เป็นสุสานเก่า คุณเมลวิน เมลวิน ไมลอ ทายาทของนายชาร์ลอต แฮร์ริส บอกให้ผมแวะไปดูหลุมฝังศพของภรรยานายแฮร์ริส ดูเหมือนว่าที่นี่เป็นสุสานสำหรับคนในตระกูลฝ่ายภรรยาของนายแฮร์ริสหลายคน ส่วนร่างของนายแฮร์ริสเองนั้นคุณเมลวินบอกว่าเจ้าตัวต้องการให้ฝังไว้ใต้ธรณีประตูทางเข้าโบสถ์แห่งหนึ่ง เดาเอาว่าคงเพราะต้องการอุทิศร่างเพื่อให้คนเดินข้ามระหว่างทางไปสู่พระเจ้าหรือสวรรค์อะไรทำนองนั้น ทุกครั้งที่มีโอกาสไปร่วมงานชุมนุมทายาทของอินจัน ผมอดรู้สึกชื่นชมในตัวบุคคลคู่นี้ไม่ได้ อินจันเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีคู่หนึ่ง ซึ่งถ้าพูดตามภาษาปัจจุบันก็ต้องบอกว่า รู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วใช้โอกาสนั้นสร้างสมโชคลาภ อินจันสามารถผันเปลี่ยนชีวิตจากเด็กชาวบ้านธรรมดาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ขณะที่เดินสวนกระแสสังคมที่จับจ้องมองดูด้วยความรู้สึกในเชิงลบ ทั้งคู่ประกอบอาชีพโดยสุจริตจนมีฐานะเป็นเศรษฐีย่อยๆ ในเมืองของตน และสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตนฝันใฝ่มาตลอด คือการมีคนรักและชีวิตครอบครัวที่เป็นสุข ทายาททุกคนคือเลือดเนื้อเชื้อไขของอินจันที่ช่วยนำพาตำนานชีวิตของคนทั้งคู่ข้ามยุคข้ามสมัยตามกระแสของกาลเวลา เพื่อยืนยันว่าครั้งหนึ่งทั้งสองเคยมีตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงชื่อที่เราอ่านพบในชีวประวัติบุคคลสำคัญเท่านั้น น่าเสียดายอยู่หน่อยตรงที่ว่าตำนานชีวิตของอินจันที่เล่าสืบต่อกันมาในครอบครัวจำต้องขาดตอนไปช่วงหนึ่ง เพราะดูเหมือนทายาทรุ่นหลานของอินจันรู้สึกอับอายในบรรพบุรุษของตนเนื่องจากสภาพสังคมในเวลานั้น ผิดกับรุ่นลูกซึ่งรู้สึกรักใคร่และภูมิใจในตัวผู้บังเกิดเกล้ามาก ทำให้ทายาทรุ่นต่อมาไม่ได้รับฟังเรื่องราวที่เป็นเกร็ดชีวิตอันน่าสนใจไปอย่างน่าเสียดาย ผู้สนใจเรื่องอินจันคนหนึ่งเคยตั้งข้อสังเกตกับผมว่าดูเหมือนคนไทยไม่ค่อยให้ความสนใจกับอินจันเท่าฝรั่ง ลองนึกดูแล้วก็คงจะจริงและมีเหตุผลที่นำมาอธิบายได้ร้อยแปด แต่เป็นไปได้หรือไม่ว่าหนึ่งในเหตุผลเหล่านั้นเป็นผลมาจากพื้นฐานทางศาสนา คนไทยส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธที่เชื่อว่าเราเกิดมาเพื่อใช้กรรม ฉะนั้นในความรู้สึกของคนไทยผลกรรมทำให้อินจันมีตัวติดกัน เราจึงไม่เห็นว่าอินจันเป็นอะไรมากไปกว่าชีวิตคนคู่หนึ่งในอดีตกาล แต่ฝรั่งที่นับถือศาสนาคริสต์ส่วนใหญ่มักเชื่อว่าทุกคนเกิดมาพร้อมกับพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า ด้วยเหตุนี้ฝรั่งจึงอาจมองว่าอินจันเกิดมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆ เห็นว่าความขัดแย้งอยู่ร่วมกันได้ อินจันจึงเป็นสัญลักษณ์ที่นักคิด นักเขียนหลายคนเคยนำมาเปรียบเปรยกับกรณีขัดแย้งต่างๆ นานา เช่น สงครามกลางเมืองในสหรัฐ ฉะนั้นในยุคที่การเมืองผ่าประเทศไทยเป็นสองซีก เราอาจต้องอาศัย อินจัน เป็นแบบอย่างเผื่อจะมีโอกาสนำพาประเทศไปสู่ความเจริญมั่นคงและมั่งคั่งกับเขาบ้าง